มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลูกค้าใจหาย ร้านสุกี้ร้านดังประกาศเปิดวันสุดท้ายวันที่ 3 มิถุนายน 2568 สิ้นสุดตำนานร้านสุกี้ขวัญใจมหาชน ร้านแพนด้าสุกี้บะหมี่ร้านสุกี้ชื่อดังออกมาโพสต์ข้อความทำเอาลูกค้าใจหายตามๆกันนะคะ ระบุผ่านทาง Facebook แพนด้าสุกี้ Restaurant เผยว่าเรียนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ทางร้านแพนด้าสุกี้บะหมี่จะเปิดให้บริการลูกค้าถึงวันที่ 3 มิถุนายน 2568 เป็นวันสุดท้าย ทางร้านขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนอย่างดีมาโดยตลอดขอบพระคุณครับ ลูกค้าใจหายค่ะ ร้านสุกี้ดังประกาศเปิดวันสุดท้าย วันที่ 3 มิถุนายน 2568 สิ้นสุดตำนานร้านสุกี้ขวัญใจมหาชน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ